ทั้งทา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 8 พฤศจิกายน
ใครสงสัยอะไรมาโทรมาถามนะครับ มาถามนะครับ
2567 พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ
หรือโทรถามก็ได้นะครับ
ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศกันนะครับแจ้งว่าหยุดนะครับไม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ช่องเราโทรถามเลย เป็นชุดก็มีนะครับเนี่ยเป็นชุดเนี่ยมีจะให้นะครับแถมอย่างเดียวเป็นชุดครับ
ยางรอเล่นไปนะพี่น้อง เวียดนามกำลังต่อราคาอยู่เบิ่งเวียดนามสื่อง่วงนะ
เอามาเชิญผมก็ขวดละ 500นะครับถ้าไปไม่หายนะครับ
เป็นยังไงนะครับ
เบอร์โทรไม่ให้สองเบอร์ติดอยู่ข้างขวดเลยครับ
นั่น เปิดราคามา
ขอบคุณหลายๆด้วยนะครับป๋ามาเอาน้ำมันหนึ่งขวดครับ
26
ผมรับประกันนะครับเป็นบาทลงไปสักครั้งนะครับคุ้มเลย
ว่าอ้วน
ถ้าแผลไม่หายมาเอาเงิน500ครับเพราะไปขวดเดียวกัน นะจุกเฟคาเฟ่ครับ นะจุกเฟคาเฟ่ไม่ต้องเสียสตางค์บาทเดียวไม่ต้องเสียครับ ทำทาได้หมดครับ ปวดตรงข้อเนี่ยสำคัญ นะปวดตรงข้อครับ จุกได้ทาได้ทุกคนเลยครับก่อนจะไปใกล้จะกลับนะครับ นะยังต่อรองกันซื้อได้ขายได้กันนะครับเดี๋ยวก็หมานนะครับเดี๋ยวก็หมานนะครับ เดี๋ยวซื้อได้ขายได้กัน อยากจะได้น้ำมันไว้ก็มาไว้นะครับมาไว้เลยครับ มาไว้ได้เลย
26,000ครับงัวเฟียมใหญ่ครับ
นะครับน้ำมันเนี่ยกันลืมนะครับกันลืมครับ กันลืมวัวสวยงัวงามอยู่ด้านหน้าสมุนไพรนะครับอยู่ด้านหน้าสมุนไพรนะครับ
งาม
งัวสวยงัวงาม
หางเวียดก็ต้องต่อ
เอาไปเลี้ยงกันนะครับเนี่ยสวยๆอย่างนั้นนะครับ
ในหางเวียดมายางรอสื่องัวมันครับ เมียนี่เปิด30,000ให้25,000ครับ เวียดให้25,000นะครับ
โอเคครับน้ำมันหลวงพ่อนะครับใช้ได้หลายอย่างในขวดเดียวกันนะครับในห้อยนะครับ ใช้ได้หลายอย่างในขวดเดียวกัน นะครับ108 ชนิดนะครับ
เอางัวจอยนะครับงัวจอยเครื่องเหลืองครับ11,000ครับ
ร่างกายเราได้หมดทุกส่วนครับ
งัวห่างงัวจอยเครื่องเหลืองครับสูงประมาณ 130 นะครับ11,000นะครับราคาหมื่นนี้นะครับ
ได้หมดทุกส่วนเลยร่างกายนะครับ เหลือมักไก่เตไก่ชนชอบเล่นไก่เตไก่ชนครับ
คนเอาไปหรอวะ
ถ้าใครชอบเล่นไก่เตไก่ชนเอาไปทาหน้าไก่ก็ได้นะครับ หัวไปยกแผลไม่หายหน้าขาวเป็นกิ้งก่าขาวๆเอามาคืนผมจ่าย500 บาททันทีครับ ได้ผมจ่าย 500 บาททันทีเลย
ยังห่างกันอยู่นะครับเวียดนามให้เศร้าหาครับ
นะครับ
เปิดมา 30,000 เวียดนามให้เศร้าหา
รับประกันทุกขวดครับ
อ่ะ เวียดนามให้
หัวไปยกแผลไม่หายหน้าขาวเป็นกิ้งก่าขาวๆเอามาคืนผมได้ขวดละ500
ซื้อวะ ครับแม่นี่
บาทเลยครับ นะตัวเราเหมือนกันนะครับเป็นบาดเป็นแผลเป็นโรคกระเพาะก็หายครับ
ไปก็เมียนี่เดี๋ยวว่าไง
24 24,500
เออเขาจะบอกดอกร้อยหนึงไม่บอกร้อยหนึ่งบอกกันนะ
ตัวนี้ลูกบอขับ คืนนี้บอสือแล้ว เออ บอขายบอ แพงเลย
มันตัวใหญ่แม่
ขายเลย พอ
ขายไม่ห่วย
อืม
ขายยังไงมันหลุม ลุกมาขาย 200เลย ไม่ได้
24,500
ไม่ได้ขายทำไมเหลียวจบขายเลยขายเห็น
งัวขาสิงนะงัวเนื้อนะครับ ขอขามันอ่อนนะงัวขาอ่อนนะ
โอ้ยสาม
พูดนะ สูง140นะอ้วนๆ
ไอ้จะซื้อ24,000ไม่ได้จะไล่หรอกไอ้ก็ได้อยู่ดอก
ที่ด่างให้18,000เขาบอก
อ่ะ เวียดนามซื้อ24,500ครับงัวขาสิง งัวขาสิงครับแบบนี้นะครับ เขาเอื้อนขาสิงครับคออ่อนๆนะนี่นะครับขาหลังอ่อนๆเสียงงัวขาสิงนะครับ
ขายแล้ววะขายเขาแล้ววะ
ผมป๋าเงินแต่กำไร4,000 <laughs> ซื้อ 18,000ด้วยนะครับ ได้กำไร5,000อยู่นะครับ เอางัวเนื้อใส่นี่นะครับ งัวเนื้อใส่เวียดนามซื้อใส่แบบนี้เฟรมใหญ่ๆแบบนี้นะครับเฟรมใหญ่ๆอ้วนๆแบบนี้นะครับ ครับเวียดนามซื้อแบบนี้นะ แม่ลูกเศร้าซี แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ ประมาณนี้ครับแม่งัวขาว งัวเทาโบดนะครับขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำ เศร้าซี สูงประมาณ130งัวมีอายุหน่อยนึง
เอาหัวเดินไปเลยครับส่วนหลวงพ่อเดิน
งัวสาวเฟียมใหญ่ๆนะครับ 29,000ครับสูง
รักลูกรักครอบครัว
145 บวกนะครับแต่ 105เนี่ยนะ
เดินเลยครับ เดินเลย
ครับ
นะครับผมไม่ค่อยจะได้มานะครับไม่ค่อยจะได้มาหรอกครับ
เสาเก่าเสาเก่า คอแข้งคอขาดีนะครับ ครับสีจำปานะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำเบิ่งใหญ่เนี่ย งัวใส่29,000นะครับเบิ่งนะครับเครื่องครับ ใหญ่ครับ ครับใหญ่แห้ง แต่105มันนะครับ แต่105มันครับงัวสาวนะครับงัวสาว
ขอประกาศตรงนี้นะครับป๋าให้ประกาศนะครับ งัวราคา20,000นะครับให้ไปเอาสตางค์ที่รถนะครับ ได้
สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ให้ไปเอาสตางค์ที่รถเลยราคา20,000นะครับ ขอให้ประกาศนะครับ
084 960
ลายแดงๆนะครับให้ไปประกาศ
7001 นะครับสนใจโทรมาสอบถาม
ในห้อยนะครับ ให้ไปเอาสตางค์นะครับ 20,000นะครับไปเอาที่รถนะครับ
29,000 งัวสาว
งัวราคา20,000เขาว่างั้นนะครับ ถ้าได้ยินเสียงก็ไปเลยครับไปเลย
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
รีบไปเอาสตางค์แล้วครับ จะได้มาเอาน้ำมัน จะได้มาเอาจะนั่งจะเดินขาดังก๊อกแก๊กก็มีนะครับ
ปิดกันแล้วนะครับเวียดนามได้ซื้อแล้วนะครับ 24,000 นะครับ
หรือจะเป็นในด้านแผลสดแผลเปื่อย
24,000
แผลพุพองน้ำร้อนลวกไฟไหม้ไม่บาดเลยครับเป็นบาดเป็นแผลนะครับ
สูง 145 บวกอ้วนๆนะครับ
ถ้าแผลไม่หายมาเอาเงิน500ได้เลยครับผมท้าเลยครับ
กำลังขึ้นนะครับ
มาเอาเงิน500ได้เลยผมท้าเลยครับ บาดแผลวัวควายหมูหมาแมวได้หมด
24 เปิด 30,000 เปิด
หลังจบซื้อขายครับเชิญเลยครับ
30,000 เดี๋ยวขาย 24,000นะครับ
เชิญเลยตัดสินใจนะครับ
เวียดนามต่อจนได้นะครับ
เป็นชุดนะครับ500ให้6ขวดครับเหมือนเดิม
ครับ
เอามาคืนผมได้คนละ500ครับ
เอานะครับ อ่ะนี่เบิ่งนะครับ ครับ เบิ่งงัวตัวละ 24,000 นะครับ เวียดนามซื้อ 24,000 นะครับ
อยากจะได้น้ำมันหลวงพ่อโตดำไว้ใช้นะครับ
อ้วนๆเบิ่งเนื้อเบิ่งนะครับพวกนั้น
ก็มาตรงนี้ครับในห้องในห้างนะครับ
145 บวกนะครับ อ้วนๆเต็มๆนะ
หลังจบซื้อขายครับใจเย็นๆนะครับต่อรองกันว่าขายได้ซื้อได้นะครับ
ครับ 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 เบิ่งนะขายอยู่สนามนะครับ
ปกการได้จะตัดกัน
24,000 นะครับ
นะครับ
เบิ่งแบบไปซื้อน้ำบาทนี่สิได้ซื้อจักบาทแล้วมั้ง
ต่อรองกันนะครับ
<laughs> อ่ะถ้าได้ห้อยไปซื้อน้ำบาทนี่สิได้ซื้อจักบาทนะ
เบอร์โทรให้ 2เบอร์ติดอยู่ข้างขวดนะครับ
มาขายอยู่สนาม
ติดอยู่ข้างขวดเลย
24นะครับซับนี้นะครับงัวนะครับ
นะครับผมไม่ค่อยจะได้มานะครับไม่ค่อยจะได้มาแล้วครับ เดี๋ยวมาทาเฟครับ เราส่งทองกับเรือแล้วหมดจุดนะครับ
ครับสาวหน่อยนะครับหมื่นรายละหมื่นหมื่นหมื่นหน่อยๆนะครับงัวหน่อย
ว่ามันลูกยิกลูกขวาว่ามันลูกละนาดไล่กัน
<laughs> สูงประมาณ100นะครับ ครับ รายละหมื่นหน่อยๆนะครับ สูงประมาณ120นะครับเอางัวแม่งัวสาวหน่อยใส่นี่นะครับ งัวแม่งัวสาวหน่อยใส่ประมาณนี้นะครับ ลาย ครับจอยๆนะครับบ่อ้วนมาเลยนะครับ เป็นนะครับสีสาวรายละหมื่นนะ <laughs> สาวน้อยสูง120บวกนะ เครื่องดำๆนะ ออกมันจะออกจากหมูมาใหม่ๆนะ อ่ะมื้อนี้บรรยากาศโดยรวมนะครับ
จุดได้ทาได้ทุกคนนะครับเดินผ่านไปผ่านมา
ขายดีอยู่นะครับงัวนะครับได้ขายอยู่ในราคาอ่อนนะครับมื้อนี้นะครับ
อยากจะได้น้ำมันไว้นะครับ
ครับ งัวเนื้อใหญ่ๆก็ได้ขายนะครับ
เงินมีน้อยนะครับ เงินมีน้อยซื้อไปขวดเดียวก็ได้นะครับแล้วแต่เรา
24นะครับราคาอยู่ประมาณ 24,000นะครับ สูง 145บวกอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ
นะครับไม่เป็นการบังคับกัน
24,000 นะครับงัวแม่นะครับงัวแม่นะครับ
นะครับ
งัวแม่อ้วนๆนะครับ
ได้
งัวผู้ก็นะครับ
เอาไปทีละขวดสองขวดก็ได้นะครับหรือจะเป็นชุดก็แล้วแต่
หมื่นกว่าบาทนะครับ 12,000 14,000 นะครับ
นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อันนี้ 17,000 นะ นี่ 17,000
เบอร์โทรไม่ให้2เบอร์ติดอยู่ข้างขวดนะครับติดอยู่ข้างขวดเลยในหอในห้างครับ
ครับ 17,000 งัวเนื้อ
จุ่มฟรีทาฟรีครับ เดี๋ยวแม่จุ่มมาทากันฟรีไม่ต้องเสียสตางค์ครับ
เบิ่ง แต่เก่านี่
บาทเดียวไม่ต้องเสียนะครับ
20,000 ปลายนะครับ 20,000ปลายนะตรงนี้เบิ่ง
คันคายใช้ได้หมดครับ ปวดตามข้อเนี่ยสำคัญมากเลย
งัวเนื้อลงแห้งนะครับ
รักลูกรักครอบครัวครับ
ตอนนี้นะครับ งัวผู้แห้งลงนะครับ
จุ่มฟรีทาฟรีครับ นะ ส่งฟรีทาฟรี
เอา งัวแม่เนี่ย
ไม่ต้องเสียสตางค์บาทเดียวไม่ต้องเสียนะครับ
17,000นะครับ
โคกระเบนเท้าเปื่อยปากเปื่อยครับเอาไปรักษางัวควายหมูหมาแมวได้หมดครับ
เวียดนามให้ 17,000 นะครับตัวนี้
เหลือมักไก่เปไก่ชนชอบเล่นไก่ เปเสร็จแล้วทำความสะอาดให้เรียบร้อยเอาน้ำมันทาหน้าไก่ครับ นะมาได้เลย นะครับ
17,000เวียดนามให้17,000นะขาดกันอยู่1,000แพงว่าซั่นเวียดนามมาแพง <laughs> แพงเลยครับ <laughs> นะครับ